ข้าวก็ล้มนะคะ หม้องล้มก็ล้ม หม้องยืนต้นก็สวยนะคะ ข้าวงามอยู่จ้ะ หม้องงามก็งามนะคะ แต่ว่าหม้องนี้ หม้องนี้บ่งามค่ะ เป็นอิหยังน้อนี่ ยังบ่ออกฮวงคือหมู่ ต้นสูงท่วมหัวของคนถ่ายนะคะ มาปฏิบัติภารกิจตัดหญ้าคันไถนาค่ะ อันนี้เอารถสามารถเอารถวิ่งลงมาได้นะคะ แต่ว่าวิ่งได้สุดแค่ตรงรถที่จอดอยู่นะจ๊ะ ถนนขาด ตอนฝนนำๆวังหนึ่งถนนขาด เนี่ยค่ะหญ้าขึ้นรก ต้องตัดหญ้านะคะ ถ้าซั้นรถสิแล่นมาบ่ได้ นี่ค่ะ ถ้ามี ถ้ามีงัวนะคะ มีงัวมีควาย หญ้ามันก็แก่ งัวควายก็บ่กินคือเก่า เนี่ยค่ะ หญ้ารกขนาด มีเครื่องตัดหญ้าอันเดียวนะคะ พ่อกับลูกสิได้เปลี่ยนกัน อันนี้ก็ตัดเข้าไปแล้วนะคะ นู่นค่ะ ระยะทาง ปลายนากับหัวนาพู้นค่ะ คนละสนเลย อืม อันนี้ข้าว เสียดายโดนอิหยังน้อนี่เนาะ ตายเป็นวงนะคะ ข้าวตาย นี่ค่ะ ขับรถมาได้ส่ำนี้ค่ะ ไปบ่ได้แล้วเพราะว่า เนี่ยค่ะ ถนนขาดนะคะ น้ำแรงเติบเดะนี่ ถนนขาดเลย เดี๋ยวเอาท่อมาขวางไว้นะคะ เอาน้ำบ่ลูก
บ่ ข้อยบ่ถนัด หมุนแรงแรงไปหญ้าสูงสูงเหลียวบ่เห็นหิน
เปลี่ยนใบพัดอีกบ่
เรียบร้อย ครับ มันสูง หญ้ามันสูงแล้วมันต้องหมุนแรงแหม แล้วเราบ่รู้ว่าสิเห็นสิอยู่หม้องใด แม่เข้าใจบ่
อืม
นั่นล่ะ เทิงบ่ถนัดพร้อมล่ะวะ บ่มักนะ
เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วนะคะ บ่ บ่หงายมันขึ้นบ่ลูก บ่หงายแล้ว ใบพัด มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ อืม ใส่หมวกลูก มันร้อนแดด เปลี่ยนใบพัดใหม่แล้วค่ะ ใบพัดนี้จั่งใหญ่ขึ้นนะคะ ใบพัดนี้ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ทางพู้นเขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง
ว่าแม่นอ้อยหวะ
อือ
แม่นถมที่บ่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วแม่ แอบฝากถือนะแป๊บนึง
บ่ใส่หมวกว่ะ มันแฮ่งร้อน ถ้ามายามมื้อเช้า ถ้าเช้าเช้ามันก็ไคอยู่ แดดบ่ร้อน มาให้กำลังใจลูกชาย หญ้ารกคัก อันนี้มันรอยตัดไปแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ หญ้า หญ้าค่ะ หญ้า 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 หญ้ารกขนาดเลยค่ะ เนี่ยสองฝั่งค่ะ หญ้าค่ะนะ มองไปทางหน้านี่มีแต่หญ้านะคะ แนมบ่เห็นทางย่างเลย หญ้ากับข้าวสูงเพียงกันนะคะ แข่งกันใหญ่